สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในวันนี้อยู่ในพระคัมภีร์สุภาษิตบทสิบสี่ข้อยี่สิบห้านะครับผมให้หัวข้อว่าพยานที่ซื่อตรง จากพระคัมภีร์ใน หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับได้กล่าวว่าพยานที่ซื่อตรงช่วยชีวิตให้รอดแต่ผู้เปล่งคำมุสาเป็นคนขายคนในฉบับ สองพันสิบเอ็ด ได้บอกว่า พยานที่พูดความจริงเป็นผู้ช่วยชีวิตแต่ผู้ที่หายใจออกมาเป็นคำมุสาก็เป็นคนขายเพื่อนในฉบับแคทอลิกได้กล่าวว่าพยานซื่อสัตย์ช่วยชีวิตให้รอดพ้น คนกล่าวคำเท็จเป็นคนหลอกลวง มันเป็นภาพของพยานเนี่ยนะครับเป็นภาพของคนที่อยู่ในศาลแน่นอนว่าขณะที่คนที่อยู่ในศาลเนี่ย ให้คำสาบานหรือไม่ให้คำสาบานก็แล้วแต่นะครับอยู่ในศาลมันมีสิทธิ์จะพูดความจริงกับไม่ไม่พูดความจริง การที่พูดความจริงเพื่อจะช่วยเหลือคนที่ไม่ได้ทำผิดมันก็เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากแต่หลายคนก็เลือกสองอย่างครับเลือกที่จะพูดในสิ่งที่เป็นความเท็จ เพราะพระคัมภีร์ใช้คำว่าหายใจออกมาเป็นคำมุสา หมายถึงชีวิตของเขานะครับเป็นชีวิตของเขาคือ โกหกได้เรื่อยๆและสิ่งนี้นะครับคือสิ่งที่พระเจ้าเกลียดชังถ้าเราอ่านในพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่หกข้อสิบหก สิบถึงสิบเก้าเนี่ยก็พูดถึงว่ามีหกสิ่งที่พระเจ้าเกลียดมีเจ็ดสิ่งที่เป็นที่น่าเกลียดน่าชังกับพระเจ้าประการแรกก็คือดวงตายโสอันที่สองคือลิ้นมุสาและทราบไหมครับว่าลิ้นมุสามันนำมาอีกอย่างอีกหลายอย่างตามมาคือมือที่เข่นฆ่าคนบริสุทธิ์ใจที่คิดแผนการร้ายเท้าที่วิ่งไปสู่ความชั่วพยานเท็จที่ออกเป็นคำมุสาหว่านความแตกแยกในหมู่พี่น้องสังเกตนะครับบาปของลิ้นมุสามันจะนำ ภัยอันตรายอีกหลายประการซึ่งพระเจ้าเกลียดชังตามมา ลิ้นมุสา เป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก แต่ลิ้นมุสานี้มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่ออะไรครับต่อเมื่อเราเองนั้นถูกขัดขวางด้วยความขี้ขลาด ความกลัวและผลประโยชน์ดังนั้นเองนะครับเราต้องระมัดระวังจุดนี้เวลาที่เราจะต้องพูดอะไรสักอย่าง หรือจะต้อง เป็นพยานอะไรสักอย่างต้องอยู่บนความจริงให้เกรงกลัวพระเจ้าคนที่ยำเกรงพระเจ้าเขาจะพูดอย่างถูกต้องเขาจะเป็นพยานอย่างถูกต้อง ตอนพระเยซูคริสต์เจ้าโดนพวกปุโรหิตกล่าวหาพวกเขาสร้างพยานเท็จขึ้นมาในมาระโกบทที่สิบสี่ข้อห้าสิบห้า ห้าสิบหกพวกเขาสร้างพยานที่เป็นพยานเท็จขึ้นมาปลักปลำพระเยซูเพราะหาความผิดในพระเยซูไม่ได้ ส่วนปีลาตก็เหมือนกันในบทที่สิบสี่บทที่สิบห้าข้อสิบสี่ปีลาตก็ถามว่าตรึงพระองค์ทำไมเขาซักถามและรู้ว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้นเต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ เขาก็เลยโยนไปให้กับเฮโรดเพราะเฮโรดเป็นกษัตริย์ผู้ครองนะครับดังนั้นเองเมื่อให้เฮโรดปรากฏว่าเฮโรดก็จับแค่เฆี่ยนแล้วก็ปล่อยตัว และ และเมื่อคดีความกลับมา พระคัมภีร์น่าสนใจมากในมาระโกบทที่สิบห้าข้อสิบสี่ปีลาตจึงถามว่าตรึงทำไมเขาทำผิดประการใดแต่ประชาชนยิ่งตะโกนว่าตรึงเขาเสียที่กางเขนปีลาตต้องการเอาใจฝูงชนจึงปล่อยบานาบัสให้กับพวกเขาแม้เมื่อให้โบยตีพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วก็มอบให้พวกเขาเอาไปตรึงบนกางเขน สิ่งที่ปีลาตทำทั้งนั้นที่ปีลาตรู้ว่าพระเยซูคริสต์บริสุทธิ์พยายามหาทางช่วยนะครับและเมื่อยิ่งเห็นว่าพระเยซูไม่มีความผิดก็คิดจะว่าโบยตีและปล่อยไปแต่ปรากฏว่าคนเรียกร้องก็เลยให้พระเยซูคริสต์เจ้าถึงถูกตรึงบนกางเขนตามคำเรียกร้องของชาวยิว วันนี้เมื่อเราต้องพูดความจริงพี่น้องที่รักครับต้องระวังจิตสำนึกของเราที่จะไม่ถูกทำให้เสียไปเพราะความเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ญาติมิตรที่เรารักใคร่ ความกลัวหรือผลประโยชน์อื่นๆ จนบางครั้งเราจะกลายเป็นคนที่พระเจ้าเกลียดชังเพราะคำพูดของเราไม่ใช่เป็นพยานที่ซื่อตรงขอพระเจ้าเมตตาครับ